น้องมิลินก็อยู่ข้างหน้านะคะ ตอนนี้กำลังหลับอยู่ อาเจกกำลังอุ้มอยู่ หลับปุ๋ยเลย
หลับหรอ
หลับแล้ว <laughs> ปากเบี้ยว <laughs> เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ
กิโลแล้วอะ
5 โล 7 <laughs> สงสัย5 โล 8แล้วมั้ง <laughs> หนักแล้ว อาทิตย์หน้าถ้าจะ6 โลแล้ว อุ้มนานไม่ได้เดี๋ยวนี้ปวดแขน อันนี้อากงนะคะ อากงมาด้วย อาเจกอยู่ข้างหน้า มิลินอยู่ข้างหน้า อันนี้จะเป็น ป๊าป๊าของมิลิน
อันนี้เล็กกว่า นะ เล็กกว่าเปล่า
ดูทดลองนะคะ เดี๋ยวลองอีกรุ่นหนึ่ง
เล็กกว่าไหม ฮะ
แบบเดียวกันแต่ว่ามันแก่เบาะแค่นั้นเอง
แผนก QC นะคะแผนก QC เช็ค
นั่งได้หลังจะโก่งด้วย แต่ก็มันตั้งขึ้นไป ไม่มันงอมากไง
เออ สนุกอะลูก
เลยเหรอ เลยเหรอลูก
ชอบแล้วเว้ยชอบแล้วเว้ย
สนุกอ่ะสนุกอ่ะ
ฮะ เลยเหรอ เลยเหรอ
เออ
คอดี
อ่ะ
อืม
เออ เดี๋ยวปาดคอลูก
จ้า
ดูทำหน้าดูทำหน้า
เอามา
นี่ไงไม่เดี๋ยวมันบาดไงเวลาดึง เออ
เออเขามา
นะอันนี้เปลี่ยนเอาก็ได้ซื้อมาเปลี่ยนเอา เนาะ เจ๊ป่ะลูก
โอ้ ได้สองจังหวะไหมอ่ะ ได้สองจังหวะ ได้สองจังหวะเลย
มันเลือกได้ก็โตเวลาโตมันก็นั่งไงก็ปรับได้นะแล้วเด็กก็ต้องนอนอย่างนี้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยใจเย็นๆใจเย็นๆ
แล้วจะเหลือ2,513 บาท
เราก็ตัดเปลี่ยน ใช้ไฟเรากันร้อยได้ร้อยไป
ใช่เอ๋
ดูทำหน้า
ชอบปะลูก
นี่ดูทำหน้าดูทำหน้าชอบไหมลูก มิลินชอบไหมคะ โอ้โหดูทำหน้าไม่มันเลยลูกโอ้โห เต็มหน้าแล้วเนี่ยหนู หน้าหนูเต็มจอแล้วลูก โอ้โห
ชอบปะลูก ชอบปะ อืม อืม
โอ้โหดูนางแบบของเรานะคะนางแบบของเรานิ่งมากเลยสงสัยท่าทางจะชอบแบบนี้ นางแบบของเราดูฟินมากเลย ใช่ไหมลูก ฟินไหมลูกฮะฟินไหมคะ แหมทำปากทำปากดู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 
เอาบ่ เอาไปเอาบ่
ชอบไหมลูกฮะ
เอาบ่ลูกนะเอาบ่ โอ้พ่อ
<laughs> นี่
เดินเหรอ
คุยกับอากง
ไปไปอูจะไม่ให้อัปเดตแล้ว
เดินเหรอ
หืม ดูนะทำหน้าทำหน้า
โอ้โอ้
เน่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 ดูทำปาก
ชอบเหรอ
ชอบไหมลูก
ชอบเหรอ ชอบเหรอ